สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นศึก clan ปะทะ clan
Mirror Match
ไม่ใช่ mirror
อะมันคืออะไร
เพราะมันคือ Kagero
อะ ของผม The Cross
เฮ้ย มันคือ Kagero
เอาเหรอ ตัวเริ่มก็ไม่เหมือนกันซะละ
เหมือน
เอาเชี่ย เปลี่ยนนะ
เปลี่ยน
ว้าอยากได้อะไร
คู่
อยากได้อะไร
ไม่อยากได้
โอเค
เชี่ยเขาเริ่มก่อนผมแพ้แล้วเฮ้ยขอเริ่มก่อนทุเรศ
เลิกงองแงแล้วจับเด็กมาสู้กันซะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย
แปลว่ามือฟู
เปลี่ยนเปลี่ยนหนึ่ง
โอ้โห ใช่
ทุกคนอาจจะเห็นมือผมแล้วว่ามันคือสายไหน
ใช่ มันคือทุกเด็ก
บ้าน่ะ
และไม่เคยผิดหวัง มันเป็นตลอด คุณคงรู้สินะในมือผมถืออะไร
The End
มันเป็นไปได้ไงวะ
The End รักคุณไง
กูว่า
The End ต้องการคุณ
อ๋อ
มีกลิ่นมังกรตัวเมียอยู่หรือไงกูไปเล่นอะไรมาเนี่ย
เข้ามาเลยไอ้หนุ่ม
turn ผม draw
เก้าพัน ใช้วิธีเกิดกัน
รีบเล่นไหมหยกหยกรีบเล่นไหมไลเอลโมจวนหนึ่งใบ
โอ้กูรู้เลยใบต่อไปทิกเกอร์ชัวร์
พอเดินจัว ไลท์จัวหนึ่งเทคฮิตช็อตทิ้งมือหนึ่งใบ
กูว่าตีหมื่นสี่เจอทิกเกอร์
จัวหนึ่ง
เชี่ยตาจะบอด
ปุจฉา
เจอไง
deck นี้ไม่มีลาวาโฟใช่ไหม
มี
เอ้ยเจอว่ะ
ไม่ deck นี้
อ๋อไม่รู้ไม่ใช่เด็กกู
ออม deck นี้ไม่มีลาวาโฟใช่ไหมน้อง
มีพี่มีสามใบ
โอเค ฮะ กี่ใบนะ
สาม
สาม
สัตว์เอ้ย
นั่นพี่เล่นเด็กอะไร
แปดพันแวน
เข้ามาเลย
critical trigger
เชอเมชิก
ผ่านเทิร์น
ฮี
ฮิวไว้แรก
รอ
สองใบที่สับเยี่ยมเลย จบเธอแล้ว
ไลโต
ไอ deck ที่แม่งไม่ใช่ deck จริงจังเสือกเล่นได้ เฮ้ย นี่อะไรเนี่ยไรโด
ตัว
จั่วขึ้นมาหมดเลย
เขาเรียกว่า perfect detect defense
เล่นยังไง
perfection defensive
ตีเลย
การ์ดยี่สามมิด
ได้ trigger เช็ค heal trigger
เชี่ยโมเขาเทิร์นจัว
turn
อ่าอ่าอ่าแอสซิดครับ
แหม
ไอ้ถือเฮียอะไรขนาดนี้เนี่ย
ไม่เจอพี่
เจอ
อืม quick shield หนึ่ง ตองศูนย์ ตองสาม หนึ่ง
แข็งแกร่งเกินไป
ขี้แพ้ซึมิไอ้
ไปเลยหนึ่งใบ
จับ Kagero ทีไรหอบแดกมือทุกที
ไปเลยอีกหนึ่งใบ
ไม่ทิ้ง quick shield อะ
สามหมื่นหนึ่งเฮ้ยถูก
ไม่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  สุดยอดการป้องกัน
ไม่ขาด
อะไร
ไลท์เช็คฟรี
ไปเลยตี
ฟรีแวน
อะไรอะ
หมื่นเดียว
ก็ไปไหนวะ
มิจ้ะ
ได้ trigger เช็คเกณฑ์หนึ่ง
ฟรีแวน
จบละ
เข้า turn stand and draw
ตอนนี้
กูไม่อยากเลยนะ
หนึ่ง
ไร
สาม
เดียน
เฮ้ย
เฮ้ย
สามค
เฮ้ย ตึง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 เลยน้อง
อีกแล้วนะ
เนี่ยได้แล้ว
คีตีเข้าทิกเกอร์เอาไม่ใช่
force two
เดี๋ยวคอสไปไหนอะ
นี่
ไม่เห็น
ออแวน
ไม่มีจริงเหรอ
call
ออแวน
สองสาม
call skill
เจอเจอ
counter blast
เจอแล้ว
เอา normal กลับเข้ากอง
เฮ้ยเชี่ยคำนวณมือมาถูกต้อง
ไม่เจอ
จวนหนึ่ง
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
นี่เป็นหกหกเจ็ด
สิบ
ยี่สิบสองยี่สิบสองสามสองสามสองขอแค่ทริกเกอร์
เอลโม
Vanguard ยี่สิบเอ็ด
สองเก้าสามสี่แกนรอ
ส่งได้เข้าสี่หมื่นครับสี่หมื่น
ไลท์วันโซโปรเทค
Twin drive first check
บาท หนึ่ง
จบแล้ว กดเทคเปล่ากดเทคเปล่า
second check คิไม่กด จบ turn
เฮ้ย ไม่กดเทคเหรอ
กดทำไมกับ Turnabout ไอ้ส้นตีนเก็บการ์ดไว้กันดีกว่า
ก็ พัตเตอร์บัสสอง
ไม่อะกดเทคนั้นก็ไม่ได้
ไรดากอนิกโอเวอร์ลอดเดอะทันเดอร์เบลฟอร์ทู
โลกนี้มันเป็นอะไรกันหมดวะ deck มีแม่งเสือกเล่นได้
เข้าดากอนิกโอเวอร์ลอดโซบัสโอเวอร์ลอดบวกหมื่น
เป็นเบอร์มือ
เข้าลาวาโฟเปิดห้า
คิว
ฮึไม่เคยเจอหรอก
พาวเวอร์คี
เจอสิบแปด
โซบัสสองแกมันดีดขึ้นมือคอโทเค็นสองใบ
เรียวมันเท่ากันต้องมากกว่าด้วย
ใช่จ้ะ
ก็
คอเพิ่มไง
บ้านหนึ่ง พาวเวอร์หนึ่งใบ
ใช่เข้าใจถูกต้อง
ก็เป็นบวกห้าพันยกบูท
แค่นั้นไง
ยี่สิบสามแบนเลย
คีย์เดียวเนาะ
ก็เป็นบ้านโซ
ทีเดียว
บาส
damage check ครับ
โจการ์ดหนึ่งใบพาวเวอร์บวกห้าพัน
สิบสามแปดยี่สิบเอ็ดแวนการ์ด
คิวคิว
ยี่สิบเอ็ดสาม
นี้
อืม
เอ็ด
รีทายโทเค็นมือสองใบ
สามสอง
ยกบอร์ดมันกลับขึ้นมือ
ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมนั้นสามสิบสอง
สามสาม สามสาม
สามสาม
ว่าไงนะ
ยกบอร์ดกลับขึ้นมือ
ยี่สิบเอ็ดสองได้เข้า
สองไรครับ
ขึ้นมือ
ทวินได้ฮิลทิกเกอร์ฮิวไม่ได้
อย่าโบกพลังไหน
พาวแวนการ์ด
ทิ้งการ์ดบนมือ
พาวแวนการ์ด
การ์ดที่เอากลับขึ้นมือไป
โอเค
สามใบใช่ไหม
สามใบ
เทค ทิ้งมือสองใบ เคาน์เตอร์บัสลุก ยูนิตติดชื่อโอเวอร์ลอดบวกหมื่นอันนี้เห็นแวนลุก ลุกตามยี่สิบสามสามสิบเอ็ดที่แวนการ์ด
ไม่ป้องกัน
ทวินได้
พาวเวอร์บวกสองหมื่น
คริติคอลคลิที่แวนการ์ดได้เหลือหนึ่ง
ขอแค่ใบนั้น
คอ
ใบเดียวในเด็ก
เผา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 
ฟูบุกิ
เผานี้
คิวทิ้งมือหนึ่ง
สามคีย์เนาะ triple check first
อืม
คิวทิ้งนะ
second heal
ทิ้ง
หิวตกสามใบเลยไอ้หนุ่ม
พาวเวอร์บวก พาวเวอร์บวกสามพัน
พลัง vanguard
จวนหนึ่งเคาน์เตอร์
ฟื้นฟูหนึ่ง damage third critical พลัง vanguard
ยังเข้าอยู่สามหมื่นสาม
ใช่แหละ
พันโซสามหมื่นสอง
Intercept
จบแล้วจบแล้ว น่าจะไปที่นี่ตีข้าง
ขอร้องละขึ้นที่เถอะ ขึ้นที่เถอะ
เท่าไหร่
ถ้ามึงรักกูจริงขึ้นขึ้นที่เถอะ
โซสามหมื่นสอง
สองหนึ่งสองปล่อย
สามสามหมื่นสอง
ปล่อยปล่อย
ทำท่าไปหน่อย
เฟิร์ส เซคันด์ไม่มีทิกเกอร์
Right The Cross
เดอะครอสบ้าไปแล้ว
หมื่นสี่
หนึ่งสี่ให้ต้องเนาะ
มีไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย ไม่บวกแล้วไม่บวกได้นม
Call
เท่าไหร่กี่ขีด
คิดเดียว
อืม
โอเคเออตีไม่เข้าเท่าไหร่นะ
เอาละ
Call สกิลโซบลัส
สองสาม
โซบัสดีเอ็น
สองสี่
เรียไทยคนนี้บวกหมื่นห้า
ใครจะไปกันบ้าเปล่า
สองสี่
เขาจะ
กัน
ยังไม่ถึงคิวของแกตอนเนี้ย Call
โซ
เชี่ยมันลุกว่ะ
หนึ่ง จบเทิร์น
อืม
เข้ามาเถอะไม่กันหรอก
อันนี้มันต้องให้แวนตีก่อนถูกไหม
แวนต้องตีก่อนแล้วลุก
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวนะ ถ้าแวนกับคุณโจมสแตนใช่ไหม
เออ แวนต้องลุก
ตีครับโอ้โหเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เฮ้ยตีครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 
ตีครับไอ้สัตว์ตีครับ
เดี๋ยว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 ไม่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 ตีครับตีครับ
ตีครับตีครับ
แล้วกู
ตีครับ
soul blast ของอะไรไปอะอ๋อ เกือบแล้วกู soul blast ตีครับ
ตีครับ ตีครับ ไอ้สัตว์ตีครับ
ดีครับ
เป็นในแข่งเขาไม่ให้นะไอ้เหี้ย
ผมรักคุณไง แต่ว่าอันนั้นผมเอาเอาไปไม่ได้จริงๆเฮียมันผมเพิ่งมาเห็นตอนที่คุณตีไปแล้วนานมาก
เป็นในแข่งเขาไม่ให้หรอกคุณตีครับไปแล้วเหี้ยเลสแล้วด้วย
ตีครับ ตีตรงแต่ไม่ได้บอกไงตีไหน
ไม่ไม่ไม่คุณตีครับแล้ว ให้ให้ให้ไอ้เหี้ย
ลืมเปิดเทคเหรอ
กราบนะโมตัสสะงามๆ
ไม่การไม่การ
Overlord ชาร์จสับแล้วเนาะ
เออ
เมื่อกี้แล้วกู soul blast อะไรไปอะ
ลืมเปิด
อ๋อ
ไอ้เหี้ยนี่โอ้เราไม่กดเทค
ปล่อยนะ
ยังเป็นที่อยู่คนเดิม
เออ
Twin Drive เฮ้ย เปิดแล้ว double คีนะเมื่อกี้
รีไทาย
Twin Drive
น่าเกลียดด้วยไหม
รีไทายบอร์ดเลย
first check second check critical คี van
หนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งกากขอสอง
ในเมื่อเขาไม่กันเหรอ ก็ต้องพลัง van ไปแล้วกัน
แบบคราวเนี้ยอันนี้พูดถึงกันแล้ว
สามแดมหนึ่งสองเฮ้ยโนโนฮัลโหล
skill ของ DN อันที่หนึ่ง Counter Blast
ไม่บวกพาวด้วย
ไม่ก่อน Soul Blast
สามสาม
ลุก
สองได้
skill ของคนนี้ Counter Blast ทิ้งมือ
ทิ้ง
สามหนึ่ง
ทิ้งมือหนึ่งใบ
ไหนอะ
บวกหมื่นห้า
บวกหมื่นห้า
บวกหนึ่งคิ
คนนี้บวกห้าพัน
กูบอกกูรู้
ถูกต้องไหม
ใช่
ทันที
โอเค ตีอีกรอบหนึ่ง
ยี่สิบห้าสามสิบห้า
สามหนึ่ง
สามสิบแปดสามสิบแปดบวกแปดสี่สิบหก
สามหนึ่งสามหก
ปล่อย
โคตรแรง
สามหกห้าปล่อย
อันนี้ รอทิกเกอร์รอ
สามสิบสาม
เล็กน้อย
สี่สิบแปด ได้เจอเข้า
สิบแปดสิบเจ็ด
ได้ trigger เช็ค
อะไร
skill ของ DN อันที่สอง
เจ็ด
ทิ้งการ์ดในมือสามใบ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม
หมื่นหมื่น
สาม
ลุก
หายละไอ้เหี้ย
คนนี้บวกอีกห้าพันเป็นหนึ่งหมื่น
ห้าพัน
สอง
มันเมื่อตีใช่ไหมหรือมันลุกวะเมื่อตีโอเค
ใช่เมื่อวันตีเมื่อวันตี
สี่
ตีต่อ
ฮะ
มือมีเท่าไหร่
เมื่อตีบวกอีกสิบห้า
สี่ใบครับหมด
โอ้
เอ้ยบวกอีกห้าพัน
มือไง
ห้าสิบหก ห้าสิบหก
กูเอาไว้แช่มือมึงก่อน
สี่สิบสาม
ปัจจุบัน
ห้าสิบสาม หกสิบสามหนึ่งได้เข้า
พอเซนมา
ได้เช็ค
ยัง
ในมือเท่าไหร่
ศูนย์
เอ้ยยะ
มาสกิล
กี่คิเอ้ยกี่แรมปะ
สี่
ตีเลย
จบว่าคาตุบัส
damage check draw trigger
โจหนึ่ง
final อ่า
พอเซนมาสั
กูเกือบแล้วกูเกือบไม่ได้กดเทคโอเวอร์หลอดอีกแล้ว
ทิกเกอร์สองพันให้บรรยากาศโซชาร์จหนึ่ง
เดี๋ยวเจอกันเกมที่สอง เกมที่สอง ผมได้เริ่มก่อนบ้าง
ออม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 
จะมีคนลืมกด
ออม
text The Cross เปล่าวะ
มันขึ้นว่ะ
ไม่มีละ
โอ้โห อะไรวะเนี่ย เปลี่ยนหนึ่ง
โอ้ย
โอ้โห
เปลี่ยน
อ๋อ
เจอจรัสกลางดงหญ้า
หนึ่งใบ
คอไหมวะ
ขอลงมาจากนั้นทิ้งสอง
รอดีเอ็นออกได้ไหมใส่ DN สักใบหนึ่งในเด็กอย่างเงี้ย
กูไม่มีกูไม่มีบอร์ดที่ดีไซน์
ดูที่มันจะขึ้นไหม
ตกแดมก็ตกแดมก็จบเลยนะ
กูไม่มีบอร์ดที่ดีไซน์เลย
แล้วไม่มีอะไรเล่นแล้ว
ไม่เป็นไรดิพีโอมา
ผมเริ่มก่อน
อันเนี้ย
อืม
มันคอมาได้เลย
จัว เฮ้ยเชี่ย
เล่นเลยไง
แต่ว่าถ้าถ้าหินสองใบเนี้ยจะได้ดีไซน์บอร์ด
ล้อกูเล่นปะเนี่ย ไรเหี้ยโอ้โหจบเลยจบจบจบ
พอได้เลย
มันใช้สกิลคอได้เลย มันไม่เหมือนกับร่างเก่า ร่างเก่ามันต้องหินสองตัว
ก็ก็ใช่ไงกูกูจะเอาไอ้นี่
ต้องลองเสี่ยงแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
เอลโม
ตอนนี้ติดตีเลยเยอะเลยไหม
ตัวหนึ่ง
ฮะ
ตีหมื่นห้า
ควิกชิลหนึ่งใบ
หมื่นห้าแต่นี่มันการของคิกเกอร์
ไอ้นี่ยังไงมันก็กาดต้นเกมอะไป เอ้ย ไม่กาดด้วย ได้เช็คคิดคอนทิกเกอร์เอ้ยไม่เจอ
เฮ้ยเจอแล้วโอกาสกัน
จบเทิร์น
สามหนึ่งการคอสอง
งอกแล้วเหรอเข้าทรงเดิมอีกแล้ว
สามหนึ่งการคอสอง
ไปกริดแคนนอนตีเลย
ของได้
อะไร
กาดครับ
ไม่เจอหรอกคิดเยอะ
เหนื่อยเยอะเสียดายเยอะ
เราเธอสแตนด์ดอไม่ได้ ยิ่งเด็กเก่าๆมันเหมาะกับคุณอยู่ด้วย ไร เปิดเจ็ดใบ
สามหนึ่ง
เฮ้ย ผมไลฟ์ผมต้องจั่วก่อนรอบนึงนี่
สามหนึ่งสามหก
สามหก
เล่นดิจิมอนเหรอ
สองสอง
หก
สองเจ็ด
ไอ้วันนั้นผมเล่นดิจิมอนมานะผมกำลังเบลอร์เลย
เจ็ด
ไอ้เหี้ยอีโวจั่วอีโวจั่วอีโวจั่ว
สองที่สองตายเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่วะ
ไม่ยอม DCI ไง
ฮะ
มันบอกว่า
เท่าไหร่ สามหก
นำการ์ดใบนั้นขึ้นมือ
เดอะ
สับจากเออเดี๋ยวเขาขึ้นมือ
เดอะคอร์สเอาเดอะคอร์สขึ้นมือ
หนึ่งใบ และนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือ
สามเจ็ด
และสับกองการ์ดและการ์ดที่เหลือล่ะหายไปไหน
เจ็ดนะได้ยัง
ออกจากเกม
เฮ้ยเจอไอ้เหี้ย
ถ้าเอาเข้ากองนี้ผมไม่ต้องเรียงไว้ใต้กองก็ได้นะ
เฮ้ยเจอไอ้เชี่ย
อย่าลำฮิว ฮิวฮิวได้
ปัญหาแหละและไอ้เหี้ย
เออ เออเอาอีกแล้วเหี้ยวันนี้กูไม่ดีมา
แฟนตี
มิด
ต่างคนต่างมิดเหรอ
ไม่ไม่มันไม่กะเอามิดอะไม่พีจีวะ
ขอแค่ใบนั้นขึ้นเหมือนวันนั้นก็พอแล้ว
มันก็มันจะไม่มีใครดิ
ไลท์เดอะเทิร์นเบล
มันบอกกาผ้านอร์มอล
ใช่
ฟอร์ทู
ไม่
แต่พีจีไม่ได้กะนะพีจีแสดง ไม่เออไออะไรวะใช่นะไอโปรเจกต์อะแสดง
เล่นธรรมดาไปก่อนดีกว่า
โทษทีไป
สิบสามสองคิ
เฮ้ย
ตายหายอยู่ดิ
ปล่อย
ทวินได้คริติคอลออแวนสามแดมเอง
ใบที่หนึ่งใบที่สอง
เบรกมาสเตอร์
ฮิวดิ
ใบที่สาม
เฮ้ยแต่มันไม่ใช่จบแล้ว
เข้า turn stand and draw
กูจะเอาจริงกับมึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
คิวโมไอ้ควาย
ในมือเท่าไหร่
นี่
สามหกแปด
เด็กเอาจริงอยู่
ก็กู
right
เบลดมาสเตอร์
เชียเดอะครอส
ใส่กระเป๋าอ่า
มีไหมวะ
เหลือสีดำแล้วเก็บตังค์
skill
เฮ้ย ไม่ลืม ไม่ลืมวันนี้ไม่ลืม
soul blast
เพราะว่ากูคือแบบดากอนิกเบลดมาสเตอร์เว้ยมันเด็กมันเลือกกู
ระดับนี้มันต้องการ์ดอยู่แล้วแหละ แต่มันจะยอมเสียการ์ดในมือหรือเปล่า
ไม่การ์ดใช้เขาการ์ดกัน
The Cross กลายเป็น The End soul blast บวกหมื่นห้า
สวัสดีครับ
Call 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 skill Counter Blast เอาตัวเองเข้า soul
การ์ดขอสองใบ
อือฮึผมไม่เชื่อใจคุณหรอกนะ loop แรกตี
ไม่ป้องกัน เช็คเลย
Twin Drive First check
หนึ่ง สามกูเริ่มก่อน
ขอใหม่เลยไหมไม่ได้ แจกไอ้เหี้ย
Second check Heal
ไปนะครับ
อยู่ได้
ฟื้นฟูหนึ่ง damage
คราวไหน
เหรอ
อืมกูไม่น่า counter blast ใบนี้เลยเหี้ยพาวให้ vanguard
สองแดม ดาเมจเช็ค
เหรอ
คลิกพาแวน
อืม
การ์ดในมือยังไม่เหมาะ skill counter blast
เปลี่ยน
มีกี่ dam อะสาม soul blast ลุก ตีอีกรอบหนึ่ง
ไม่ป้องกัน
drive trigger check
ดาเมจเช็ค
เป็นที่อะไรอ้วนอะ
ฮิวทิกเกอร์พาแวนการ์ด
เรื่องเหรอ จะเรียกกูอะ
มา
ดาวพิฆาตตักพิฆาตมังกรมาแล้วเว้ย
ยังไงตอนนี้ก็ใช้ไม่ได้
ปรมาจารย์แห่งดาบ
มึงเริ่มก่อนเริ่มก่อน
ไอเชี่ยเนี่ยมันตีแรง late game
เบลดมาสเตอร์
ถึงเหรอ
ไม่ถึงนี่หว่า
ไร
จะยอมเสียการ์ดในมือสามใบ
ผมกาดไม่ได้แล้วเนี่ย
เพื่อให้ได้การ์ดหนึ่งใบขึ้นมา แล้วกูก็ไปตาย turn หน้าเนี่ยนะ จบ turn
ผมสู้
เอีย
ผมสู้ไม่ได้ เห็นไหม
คุณอย่ามาพูดว่าสู้ไม่ได้นะ คุณเลิกงองแงแล้วจับ deck มาต่อยหน้ากับผมเดี๋ยวนี้เลยนะ
ได้เวลาแล้ว Ride The Turnabout
นี่แหละ combo ที่น่ากลัวของมัน
for two
หุย
Call
ใบนี้ด้วย
Dragonic Overlord
โอเค
เชื่อมันในทิกเกอร์เว้ย
เทค
เชื่อมั่นไลท์เกอร์
คุณบอกว่า The Turn About มัน
แน่นอน
deck กากนี่นะ
สวัสด บวกหมื่น
คุณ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 แอบผมไปประมูลแต่ผมก็เห็นนะคุณ
คอฟูเมิร์ดบัสเตอร์สวัสดสองเปิดเจ็ด
เดทาด้วยไหม
รีไทายด้วย นี่
มาพอดีเอา
หาโอเวอร์ลอด
ไรจบ
ไม่เจอหรอก ปกติ
deck เปิดไม่เหมาะกับคุณ
เริ่มต้น
ข้อ ข้อ
ใจคอจะกดกี่รอบวะนะ
ก็จะกดคีย์คุณเองไง
หนึ่ง สอง
ไม่ใช่
สามหมื่นสามสองคีย์
ก็
กาดตอนนี้
เอ้ยยี่สามยี่สามยี่สามผิดผิดยี่สามยี่สามยี่สาม
ยี่สามใช่ไหมเออ กูว่าอยู่
ยังยังไม่ได้กด Turnabout ลืม
เออ สามสิบสาม
ยี่สิบเอ็ดสองคีย์
Perfect Guard ใบที่ทิ้งเหรอ
สองสามไม่หมื่นแปดหมื่นแปด
ต้องเลือกอะ
สองหมื่นสาม
ทิ้งคนนี้
หมื่นแปดหมื่นแปด
Twin Drive
ไม่กะ
draw trigger
รอ
พาวให้ The Turnabout draw
แฟนแอนด์รอ
second heal trigger heal ได้
ไลท์จบ
พาวให้ Burn Light Dragon
ชิ
text ของ The Turnabout เมื่อโจมตีเสร็จ counter blast ทิ้งมือสองใบถ้าจะไม่ผิด
ตีวัดได้
หนึ่งสอง
ปล่อย
Overlord แถวหน้าลุกบวก
อันหน้าลุก
เอ๊ะมึงโดนได้ไหม
หมื่น
โอลอดบวกหมื่น
อันนี้ลุกตามเทคของเบิร์นไลท์
skill ตัวนั้น เขาจะบาย
counter blast
ทิ้งมือหนึ่ง
ไม่โดนนี่หว่า
ตีกูหกพัน
บวกห้าบวกขี้
บวกหมื่นห้าบวกคิ
ไม่โดนนี่หว่า
ตกสองขี้ทุกเลนเลยเหรอ
อะต่อเลย
ใช่แล้ว
แล้วแต่ครับนะ
ปล่อยได้แค่ครั้งเดียว
ธรรมดาน้อง
มีวิธีเดียวเท่านั้น
ตี
ไม่ป้องกัน
ได้ trigger เช็ค ไม่เจอ
damage check
มา
ตัดครึ่ง
ใบที่หนึ่ง
ฮะ
ใบที่สอง
ตัดครึ่งใบ
ยาวไง
หมดยังนะ
ผ่านยังผ่านยัง
สามหมื่นสามสองคลิกที่ vanguard
ไรเสร็จมาเทคเสร็จไป
สามหมื่นแปด
สามหมื่นห้าสองคีที่
ไป
vanguard
ที่ขนาดกูเก็บการ์ดในมือกูยังกันไม่รอดเลยอะเนี่ย สองคีเนาะ
เออ
อ้าวแพ้เหรอ เดี๋ยวนะ
ขอแค่ฮิวฮิว
เชี่ยโม้ยไหม
ฟื้นฟูหนึ่ง damage พลังให้ vanguard ขออีกรอบหนึ่งไอ้
บวกพาวจบ
อ้าย
โม้อะเขาโม้อะเก็ตเราไม่ได้ว่ะ จบละ
แม่งเดี๋ยวเธอหน้ากูก็ไม่มีมือทิ้งอยู่ดีนั่นแหละ รอเอ๊ะ
มา
อืม
สามหนึ่งสอง
โม้อะ
ไม่กะ
หนึ่ง
ไลฟ์เช็ครอ
สอง
ทิ้งมือสามโอ้โห
สาม
เช็คที่
สุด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 
Ride Dragonic Overlord The Cross
ฮิว ฮิวพลังแวน
หนึ่ง
สองหนึ่งเอ้ยสองสาม
สอง สาม
สองสาม
ได้เข้า
ฮะ
ได้เข้า
ไม่เจอ
ไม่เสียง ลองดู Call Counter Blast
เชี่ยเขาถือด้วยว่ะเขาละทิ้งการป้องกันว่ะ
DN
เจ็ดยี่สิบเจ็ด
DN เข้าใต้กองแล้วก็
สามสองสอง
เรียไทย
สามแปด
ในมือเท่าไหร่
ขอตุ้ยจาง
ห้าใบ
จานเดียว
คนนี้ โจการ์ดหนึ่งใบ skill ของ Overlord Soul Blast การ์ดหนึ่งใบ
โอเค
ดวงมันดีจริงว่ะ ยอมรับเลยเรื่องดวงมันเนี่ย
ฟึบ Overlord ชาร์จ
ตี
ในมือห้าใบ
อืม
ได้เช่นเคย
Call
เจอ
กดหมดระวังไม่มีให้ใช้นะ
นั่นไงทิ้งสามใบอยู่บนมือ เมื่อกี้โจทย์จากอันนี้แล้วเนาะ
เออ
ไอเป็ดมาสเตอร์
โจมตี
ไม่ป้องกัน
Twin Drive First check
อี
หืม
Critical trigger
การ์ดสองใบที่กูสามารถการ์ดได้บนมือ
ส่งคิให้ vanguard พลังให้กับ rear guard
อะไรนะ การ์ดสองใบที่สามารถการ์ดได้บนมือกูไอ้ยสามใบ
หมูชิบหาย
Second check
ที่การ์ดได้บนมือกู
ที่เหลือ กิน
damage check
เหี้ย
คีพาแวน
หนึ่งสอง
อ่าโมชิบหายคนเหี้ยอะไรวะ
จบไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปไฟในวันนี้ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา Saltkast รอบหน้าไว้เป็นคลิปอะไรไว้ติดตามชมกันสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
กาดอยู่แหละ แต่ไม่อยากกาด
ฮะ.